สวัสดีครับ ผมชินโนซุเกะ โนฮาระ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องครอบครัวทั้งหมดของผม ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่และน้องสาวของผม พร้อมที่จะฟังกันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลยครับ แต่ถ้าใครอยากฟังประวัติของผม เดี๋ยวท้ายคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับ ผมจะเริ่มจากพ่อผมก่อนเลยนะครับ พ่อผมชื่อฮิโรชิโนฮาระ พ่อผมเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะ ทำงานที่บริษัทฟูทบะชูจิ ในตำแหน่งผู้จัดการ แต่พ่อทำงานหนักมากเลย ทำงานล่วงเวลาเสมอ เพื่อหารายได้ เพิ่มให้พวกเราที่บ้าน แม้แต่จำนองที่ต้องจ่ายนานถึง สามสิบสอง ปี พ่อผมก็ยังจัดการได้ดีเลย พ่อได้เจอกับแม่ตอนพวกเขาอายุ ยี่สิบเก้า ปี แล้วก็แต่งงานไม่นานหลังจากนั้น แล้วผมกับน้องสาวก็เกิดขึ้นมาในโลกนี้ พ่อผมเป็นคนที่ให้ความรักลูกๆมาก และก็เป็นสามีที่ทุ่มเทให้กับแม่มากเลย พ่อจัดการเรื่องการเงินของบ้านได้ดีมาก แต่ทุกเดือนก็จะมอบเงินให้แม่ผมเก็บเลยล่ะ พ่อเป็นคนเงียบๆ แต่มีเหตุผล และบ่อยครั้งที่เจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานชวนพ่อไปดื่มด้วยกันนอกบ้าน เรื่องที่น่าประทับใจ ตอนแม่ตั้งท้องน้องสาวผม พ่อเลิกสูบบุหรี่เพื่อดูแลสุขภาพของพวกเรา และพ่อผมเกิดที่เมืองโอมาการิในจังหวัดอาคิตะ ใช่แล้ว ในปี สองพันยี่สิบ พ่อยังได้ไปแสดงในโฆษณากาแฟของคราฟบาสิกด้วย เขาเป็นคนที่ทั้งฮาและเจ๋งมากๆเลยล่ะครับ พ่อชอบทำให้ทุกคนยิ้มได้ตลอดเวลา แต่บางทีก็ทำให้แม่หงุดหงิดได้ง่ายเช่นกัน แม่กับพ่อมักจะทะเลาะกันเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ท้ายที่สุด พวกเขาก็รักกันมากนะครับ พ่อชอบเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผมฟัง เพื่อพาผมไปที่ต่างๆ ที่ผมอยากไป อย่างร้านขายของเล่น โดยบอกว่าที่นั่นมีสาวๆสวยๆ แต่แน่นอน แม่ไม่ชอบเวลาที่พ่อใช้เคล็ดลับนี้ สำหรับความฝันของเขา มักจะเป็นเรื่องที่ตลก บ่อยครั้งที่พ่อฝันถึงเรื่องราวที่ทำงาน และถูกขัดจังหวะ โดยผมน่าฮามากๆเลยครับ แล้วพ่อยังมีจุดอ่อนนะครับ นั่นก็คือถุงเท้าของเขาที่มีกลิ่นแรงมาก บางครั้งพวกเราใช้มันเป็นอาวุธเล่นกันภายในบ้าน หรือแม้กระทั่งกับชิโร่สุนัขของเราด้วย พ่อเป็นแบบอย่างที่ดีในหลายๆด้าน เขาไม่เคยดื่มเหล้าจนเมาแล้วกลับบ้าน หรือใช้ความรุนแรงเลย และที่สำคัญที่สุด เรามักจะรับประทานอาหารเย็น ร่วมกันเป็นครอบครัว ไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ร้านอาหาร พ่อและแม่มักจะพาผมไปเที่ยวด้วยกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์ สปา หรือการแข่งขันเบสบอล ครอบครัวของเราเน้นทำอะไรด้วยกันเป็นครอบครัวครับ ถึงพ่อจะยุ่งกับงานบ่อยๆ แต่เขาก็พยายามหาเวลาให้กับครอบครัวของเราเสมอ นั่นทำให้ผมรู้สึกว่าผมรักพ่อมากเลย ต่อกันเลยดีกว่าแม่ของผม แม่ผมชื่อมิซาเอะโนฮาระ แม่เป็นแม่บ้านที่ยิ่งใหญ่ ทำงานบ้านได้ทุกอย่าง ตั้งแต่ทำความสะอาด ซักผ้า ทำอาหาร จนถึงเย็บผ้าเลยทีเดียว แต่น่าสนใจที่สุดคือ แม่มักจะบอกตัวเองว่า อายุแค่ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบห้า ปี แต่จริงๆ แล้ว แม่อายุ ยี่สิบเก้า ปี แต่แม่นี่สุดยอดจริงๆ นะ ถึงจะเป็นแม่บ้าน แต่ก็เก่งมาก เธอจัดการบ้านได้ดีมาก แม้ว่าบางครั้ง แม่จะดุกับพวกเรา โดยเฉพาะกับผม แต่แม่ก็ดูแลพวกเราด้วยความรัก แต่ถ้าแม่ไม่พอใจ เธอจะใช้ท่าไม้ตาย กูริกูริ attack คือเอามือทั้งสองข้างมาปั่นที่ศีรษะ ซึ่งฉันก็โดนบ่อยมาก แม่ยังชอบที่จะจับจ่ายใช้สอยอย่างฟุ่มเฟือยสำหรับฮิมาวาริน้องสาวของผม และตัวเธอเอง และแม่ก็มักจะเปลี่ยนทรงผมบ่อยๆ บางครั้งผมหยิก และบางครั้งผมยาว ซึ่งทำให้ผมและพ่อก็งงกับแม่เลยละ อ้อและยังมีเรื่องตลกๆอีก คือแม่มักจะล้มเหลวในแผนการรับประทานอาหาร และการออมเงินทุกครั้ง แม่มักจะคิดว่าตัวเองประหยัด แต่กลับจบลงด้วยการซื้อของที่เกินความจำเป็นอยู่เสมอ แม่เกิดที่อาโซ ในคุมาโมโตะ และมีน้องสาวชื่อมาซาเอะโคยามะ และมูซาเอะโคยามะ และนี่ก็คือเรื่องราวของแม่ผม อีกคนที่ขาดไม่ได้เลย คือน้องสาวสุดป่วนของผม น้องสาวของผมชื่อฮิมาวาริ โนฮาระ หรือเรียกง่ายๆว่าฮิมาวารินั่นแหละครับ ฮิมาวาริเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ตั้งแต่เธอเกิดมา เธอก็เป็นทารกที่แก่แดด และมีชีวิตชีวามากเลยล่ะครับ เธอไม่ได้พูดอะไรเท่าไหร่นะ แต่เมื่อเธอโตขึ้น เธอกลายเป็นคนที่ฉลาด และมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ในอนาคตนะครับ ฮิมาวารีจะเป็นตำรวจอาชญากรรมระหว่างประเทศ น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ เมื่อเธอโตเป็นสาว แล้วเธอจะทำงานเป็นตำรวจหญิง บุคลิกของฮิมาวารีนั้นเหมือนกับแม่ของผมนะครับ ในการหาชายหนุ่มหล่อที่ดึงดูดสายตาเธอ แต่แปลกตรงที่เธอชอบสวมหน้ากากที่ตัดหน้าของนักแสดงชื่อดังและหล่อเหลา เธอก็มีความสนใจในสินค้าแบรนด์เนม และวัตถุแวววาว เช่นอัญมณี และโลหะมีค่า และเธอสามารถแยกแยะได้ด้วยว่าอันไหนเป็นของแท้หรือของเลียนแบบ ในครอบครัวของเรา เธอเป็นสัญลักษณ์ของความรักและความรำคาญ แต่เราก็รักเธอมากครับ ถึงแม้บางครั้ง เธอจะซนและกระตือรือร้น และชอบใช้ชิโร่เป็นของเล่น ชื่อของเธอนะครับ มีความหมายว่า ดอกทานตะวัน คุณจะเห็นได้ อ่ามเสื้อผ้า และของเล่นของเธอบ่อยๆ ฮิมาวารี เธอเป็นน้องสาวที่น่ารักและมีเสน่ห์มากๆ ในสายตาของเพื่อนๆของผม โดยเฉพาะมาซาโอะซาโต้ เขาเห็นฮิมาวารีเป็นน้องสาวและยังฝันไปว่าฮิมาวารีจะเรียกเขาว่า มาซาโอเนอิจังเลยทีเดียว แม้ว่าผมจะไม่ค่อยได้ดูแลฮิมาวาริเท่าไหร่นัก แต่มาซาโอเขานั้นดูแลเธอได้ดีมากในหลายๆ ครั้ง และก็มีคาซามะด้วย คาซามะนั้น เขาถือว่าฮิมาวาริเป็นน้องสาวคนเล็ก และเขายังมีความฝันว่าจะแต่งงานกับเธอเมื่อเธอโตขึ้นเป็นความคิดที่น่ารักดีนะครับ ฮิมาวาริเองก็ชอบคาซามะในฐานะพี่ชายคนโต แต่ความจริงนั้นมันเป็นเรื่องของอนาคต สำหรับชื่อฮิมาวาริของน้องสาวผมนั้น มันไม่ได้ถูกตั้งโดยผู้สร้าง แต่ได้รับการเลือกจากผู้ชมเองละครับ มีการส่งชื่อเข้ามามากมาย ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า รายการเลยทีเดียว และมีชื่อที่ถูกคัดเลือกประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ด รายการ คิดดูสิครับว่าฮิมาวาริเป็นที่รักของผู้คนมากแค่ไหน สิ่งหนึ่งที่พิเศษมากกับฮิมาวาริคือเธอพูดไม่ได้ครับ สิ่งที่เธอพูดและคิดนั้นถูกแสดงออกมาผ่านคำบรรยาย ทำให้เราสามารถเข้าใจความคิดของเธอได้ดี แต่น่าเสียดายที่แฟนๆ บางประเทศไม่ชอบคำบรรยายเหล่านี้เท่าไหร่นะ พวกเขาอยากให้ฉากเหล่านั้นเดินเร็วขึ้น โดยการข้ามความคิดของเธอไป แต่สำหรับผมฮิมาวาริเป็นน้องสาวที่สุดยอด นี่แหละครับ ความพิเศษของครอบครัวผม มีความรักและความเข้าใจที่เรามีต่อกัน แม้จะมีความแปลกและตลกขำขันไปบ้าง แต่เราทุกคนก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน ความรัก ความผูกพันที่ไม่สิ้นสุด และดูแลกันไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด นี่คือครอบครัวโนฮาระของผม ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเรา เพื่อเป็นกำลังใจในการเสนอเนื้อหาสุดพิเศษ และถ้าคุณมีไอเดียดีๆ ที่อยากเห็นคลิปต่อไป อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราได้เลย เราอ่านทุกข้อความสำหรับการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ ขอบคุณครับ